เจอร์เก้น คล็อปป์นะครับได้ออกมาให้สัมภาษณ์พิเศษกับทาง Sky Sports นะครับสื่ออังกฤษชื่อดังนะครับระหว่างที่ลิเวอร์พูลเดินทางไปเก็บตัวฝึกซ้อมที่ประเทศออสเตรียเป็นเวลานานหนึ่งสัปดาห์ครับโดยผมนะครับขออนุญาตสรุปบทสัมภาษณ์ชิ้นนี้เป็นข้อๆเพื่อให้ทุกคนได้เข้าใจกันง่ายๆเหมือนเช่นเคยครับ เริ่มกันที่ข้อที่หนึ่งครับเจอร์เก้น คล็อปป์ได้ออกมาย้ำผ่านทาง Sky Sports ว่าถ้าไม่มีนักเตะที่บาดเจ็บหนักหรือมีการขายนักเตะออกไปนะครับลิเวอร์พูลก็จะไม่ซื้อนักเตะเข้ามาเพิ่มอีกแล้วในตลาดซัมเมอร์นี้เขาหวังว่านะครับจะเป็นแบบนี้นะครับเพื่อแฟนบอลจะได้ไปโฟกัสกับเรื่องอื่นสักทีครับ ข้อที่สองนะครับเจอร์เก้น คล็อปป์เฝ้าจับตาการเสริมทัพของคู่แข่งมาโดยตลอดนะครับในมุมมองของคล็อปป์นะครับทีมสเปอร์กำลังเดินหน้าไปในทิศทางที่ถูกต้องนะครับทีมแมนเชสเตอร์ซิตี้นอกจากจะได้ผู้เล่นใหม่แล้วเขายังปล่อยนักเตะสองรายให้กับทีมอาร์เซนอลและปล่อยนักเตะหนึ่งรายให้ทีมเชลซีครับข้อที่สามนะครับเจอร์เก้น คล็อปป์มองว่าทีมลิเวอร์พูลและทีมคู่แข่งนะครับมีเรื่องที่เหมือนกันแน่ๆอยู่หนึ่งเรื่องคือทีมทุกทีมนะครับต้องเสริมทัพนำนักเตะใหม่เข้าสู่ทีมอยู่เสมอนะครับเพราะทีมทุกทีมนะครับไม่สามารถใช้นักเตะเดิมๆเล่นด้วยกันได้โดยตลอดนะครับซึ่งสุดท้ายแล้วนะครับก็ขึ้นอยู่กับทีมทีมนั้นนะครับว่าจะใช้นักเตะใหม่ที่ซื้อเข้ามาได้ดีตามความต้องการได้มากน้อยแค่ไหนครับข้อที่สี่นะครับเป้าหมายหลักของลิเวอร์พูลในซีซั่นนี้คือพรีเมียร์ลีกนะครับเพื่อคว้าตั๋วไปเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกซึ่งนับวันนะครับการแข่งขันจะยิ่งสูงขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆนะครับและยากมากขึ้นตามครับในมุมมองของเจอร์เก้น คล็อปป์นะครับ ข้อที่ห้านะครับเจอร์เก้น คล็อปป์ไม่สามารถคาดการณ์ได้ว่าทีมไหนนะครับจะได้แชมป์พรีเมียร์ลีกในซีซั่นนี้นะครับแต่ลิเวอร์พูลนะครับจะพยายามให้ดีที่สุดนะครับเท่าที่สามารถทำได้เพื่อให้ซีซั่นนี้เป็นอีกหนึ่งซีซั่นที่ดีของทีมลิเวอร์พูลครับ ข้อที่หกนะครับซีซั่นนี้ถือเป็นซีซั่นที่เจ็ดแล้วนะครับที่เจอร์เก้น คล็อปป์เข้ามาเป็นผู้จัดการทีมให้ลิเวอร์พูลนะครับซึ่งในมุมมองของเขานะครับเขาก็คิดว่าพื้นฐานเรื่องฟุตบอลนั้นยังคงเหมือนเดิมไม่เปลี่ยนแปลงนะครับแม้ในโลกฟุตบอลนั้นจะมีสิ่งที่เกิดขึ้นมากมายหลายเรื่องนะครับทีมลิเวอร์พูลนั้นยังคงสามารถปรับตัวและพัฒนาให้ดีขึ้นได้อยู่เสมอครับ ข้อที่เจ็ดนะครับเจอร์เก้น คล็อปป์ยืนยันว่าในรอบหลายปีที่ผ่านมานะครับทีมลิเวอร์พูลนั้นพัฒนาขึ้นมากนะครับทีมลิเวอร์พูลมีความคงเส้นคงวาในการรักษาผลงานมากขึ้นนะครับภารกิจในตอนนี้นะครับคือการรักษาความพร้อมทางด้านร่างกายของนักเตะนะครับที่ได้รับจากการฝึกซ้อมในช่วงปรีซีซั่นนะครับภายใต้เวลาฝึกซ้อมที่มีอยู่อย่างจำกัดในตอนนี้ครับ ข้อที่แปดนะครับเจอร์เก้น คล็อปป์มองว่าการฝึกซ้อมที่ดีที่สุดของนักเตะนะครับคือการได้ลงแข่งครับ แต่ไม่ใช่การลงแข่งทุกๆสามวันแบบที่ลิเวอร์พูลกำลังเจอในตอนนี้ครับนักเตะทุกคนภายในทีมตอนนี้นะครับพร้อมที่จะพัฒนาและปรับปรุงให้เป็นนักเตะที่ดีขึ้นกว่าเดิมครับ ข้อที่ เก้า นะครับ เจเกนคล็อปป์มีความสุขกับช่วงเวลาปรีซีซั่นจำนวน สาม สัปดาห์ที่ได้รับในซีซั่นนี้นะครับ แม้ปีก่อนนะครับทีมลิเวอร์พูลมีช่วงเวลาฝึกซ้อมช่วงปรีซีซั่นถึง สี่ สัปดาห์ครึ่งก็ตามครับ ข้อที่ สิบ นะครับ การคว้าดับเบิลแชมป์เมื่อซีซั่นก่อนนั้นนะครับ จบลงที่ขบวนแห่ฉลองแชมป์ร่วมกับแฟนบอล ซึ่งเรื่องนี้นะครับเป็นเรื่องที่เป็นไปตามความต้องการของเจเกนคล็อปป์ครับ เขาคิดว่าทีมลิเวอร์พูลนั้นฉลาดพอนะครับที่จะนำประสบการณ์การพลาดแชมป์สองรายการเมื่อซีซั่นก่อนนะครับมาเรียนรู้และพัฒนาทีมให้ดีขึ้นครับ มันชัดเจนครับที่พวกเรานั้นรู้สึกผิดหวังแต่สุดท้ายแล้วนะครับพวกเราก็ผ่านความผิดหวังนั้นมาได้ ภายในระยะเวลาอันสั้นนะครับด้วยวิธีการวิเคราะห์ประสบการณ์ความพ่ายแพ้ที่ถูกวิธีครับ ข้อที่ สิบเอ็ด นะครับ เจเกนคล็อปป์คิดว่าการให้เวลาดาร์วิน นูนเญซปรับตัวเข้ากับทีมลิเวอร์พูลนั้นถือเป็นเรื่องปกตินะครับที่ทีมลิเวอร์พูลรู้กันเป็นอย่างดีนะครับ มันไม่ยุติธรรมสักนิดนะครับที่ผู้คนคิดว่านูนเญซนะครับจะโชว์ผลงานที่ดีที่สุดของตัวเองออกมาหลังจากซ้อมกับทีมไปได้หลายวันนะครับ ข้อที่ สิบสอง นะครับ กลุ่มผู้เล่นในทีมลิเวอร์พูลตอนนี้คือกลุ่มผู้เล่นที่ดีที่สุดนะครับเท่าที่เจเกนคล็อปป์เคยคุมทีมครับ พวกเขาช่วยเหลือนักเตะใหม่ที่เข้ามาภายในทีมนะครับ นูนเญซเป็นกองหน้าที่ทีมลิเวอร์พูลไม่เคยมีมาก่อนนะครับ และต้องใช้เวลาในการปรับตัวเข้ากับระบบการเล่นของทีมในตอนนี้ครับ นูนเญซและผู้เล่นคนอื่นๆภายในทีมนะครับต้องช่วยกันปรับตัวเข้าหากันครับ เพราะสไตล์การเล่นของลิเวอร์พูลนั้นแตกต่างกับสไตล์การเล่นของทีมเบนฟิก้าต้นสังกัดเดิมของนูนเญซครับ ข้อที่ สิบสาม นะครับ ข้อสุดท้ายครับ เจเกนคล็อปป์นะครับดีใจที่นูนเญซย้ายมาที่ลิเวอร์พูลนะครับ ในมุมมองของเขาแล้วนะครับ นูนเญซเป็นคนดีคนหนึ่งครับ ผู้เล่นในทีมที่พูดภาษาสเปนได้นะครับกำลังให้ความช่วยเหลือนูนเญซ นูนเญซกำลังเรียนภาษาอังกฤษอยู่นะครับ และกำลังทำงานอย่างหนักนะครับเพื่อทีมนะครับ ทุกอย่างในตอนนี้กำลังเดินไปในทิศทางที่ถูกต้องครับ และทั้งหมดนั้นนะครับก็เป็นการสรุปบทสัมภาษณ์ล่าสุดของเจเกนคล็อปป์นะครับที่ได้ออกมาให้สัมภาษณ์พิเศษกับทาง Sky Sports นะครับสื่ออังกฤษชื่อดัง ระหว่างที่ลิเวอร์พูลกำลังเก็บตัวฝึกซ้อมที่ประเทศออสเตรียครับ สุดท้ายนี้นะครับหากผมพูดอะไรผิดพลาดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยครับ ช่วงนี้เสียงผมอาจจะดูแปลกๆไปหน่อยนะครับ เนื่องจากเพิ่งหายจากการติดเชื้อโควิดมานะครับ ก็ขออภัยด้วยครับ หากชอบการเล่าเรื่องราวของลิเวอร์พูลนะครับแบบสบายๆกระชับชัดเจนเชื่อถือได้ และตรงประเด็นแบบนี้นะครับ สามารถช่วยสนับสนุนและให้กำลังใจ ชาแนล เชียร์ลิเวอร์พูลได้ด้วยการกดไลค์กดแชร์กดติดตามเปิดกระดิ่งหรือคอมเมนต์ครับ แล้วพบกันคลิปหน้าสวัสดีครับผม